เอาละไป แบบ กูให้ใจไม่ทัน อ่าเอาล่ะสวัสดีครับผมน้ำ กูต้องพูดช่องมาใช่หรอวะ เออวะเอาล่ะสวัสดีครับผมเออ ช่อง เอาล่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft กับ exeBb ครับ ไปกันเลยนะเราจะไปฟังทำเพลงเราจะไปขุดไม้เดี๋ยวกูไม่ได้แบบเอาเราจะไม่งู ตัดต้นไม้ก่อนตัดต้นไม้ก่อน ตัดต้นไม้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  อย่างแรกเราต้องตัดต้นไม้ก่อนนะครับ ในอย่างแรกนะครับอย่างแรก ต้องตัดต้นไม้ให้ครบถ้วนก่อนนะครับ เอาสักสี่ห้าอัน เอาละ ทีนี้ เราจะไปแล้ว วันคือสวรรค์ เอาล่ะสวัสดีเราจะไปเราจะขุดกันก่อน ต้นไม้เว้ย ทำลายป่า เดี๋ยว ไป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  เฮ้ย เราไม่เราจะยังไม่ทำอะไรนะเราจะไป เราจะตามหาบ้านที่มันพอจะอยู่ได้นะ โอ้ตรงนู้นเป็นเขตต้นไม้ลุกปะ น่าจะใช่เขตต้นไม้ลุก เราว่าไหนดีวะ เนี่ย อืม เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนสร้างบ้านไหนดี แต่ เดี๋ยวเราจะไปโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ โอเคเราจะไปเริ่มขุดต้นไม้ก่อน เราเรา ไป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  โอเคเราจะสร้างเราจะเริ่มไปขุดเหมืองก่อนนะ ไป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  เราจะไปกันก่อนนะไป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  ไป ไป โอ้ต้นไม้ก็มาเยอะเท่าไหร่เนี่ยมีภูเขาด้วย ไปเลยไปสร้างบ้านทางภูเขากัน โอ้ตรงนี้มีถ้ำไม่พอไหม โอเค โอเคเราจะเล่นกันเราจะเล่นกัน อันนี้เพื่อนผมมันว่างผมก็ต้องมาเล่นคนเดียวอะ เดี๋ยวเพื่อนผมคงมามั้ง ที่สิบชาติไม่รู้หรอกไม่มันกลายไม่รู้หรอก เพื่อนกูอยู่ไหนผมไม่รู้หรอกเออ เดี๋ยวขุดตรงกลาง โอ้ creeper ไม่ไม่ไม่แกจะไม่ทางสุดหรอก เชียร์บุกเซอร์ ฮะ ลาพีช ว้าว ไปยิง ทำไมแม่งอันนี้ไม่ให้ไม่ให้นี่วะ ทำอย่างนี้ก่อนโอเค เราไปดูนะ ต้องทาง แต่ทางนู้นมี creeper อะ โว้ โอเค ไปไปไปเดี๋ยวนี้ ขุดโคโคขุดโค The wall is ขุดโคเดี๋ยวนี้ขุดโค โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรตัวอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย อย่ามายุ่ง ไม่ตามไม่ตามโอเค เปลี่ยนเลยเปลี่ยนอาวุธเลย เตรียมสำรวจเตรียมสำรวจเราจะเป็นหน่วยสำรวจ มันอยู่ไหนวะ อุ้ย โอ้ยโซล็อกวันนี้ก็ตามไปเจ้า โอเค เราสามารถชนะ skeleton ได้แล้ว หัวก็จะแตก กัน ต่อ ขุดแร่ไป ทำไมเสียงมัน หลอนๆไปคุณไป เรียบร้อย ไปได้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  โอ้สม เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหดาบเหล็กแล้วรอบนี้ โดโดว้า อืม เอออยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่ที่เดิมเจอจุดเกิดแล้วก็ ตายอีกแล้ว เริ่มมา part แรกก็ต้องตายตลาดแล้ว วู โอ้ยปลุย เราสามารถดูทองได้ ดึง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  อ๋อเราอยู่นู่นเขตเราอยู่นู่น โอ้ยซอมบี้ก็เถื่อนเถื่อนชีพหลายเลย โอ้โหดาบเหล็ก น่ากลัว กบมาแล้วจ้า กบน้อยหันษา พี่โป๊จะทำลายป่าไผ่นี้ให้หมด อืมอืมอืม เราอยู่ไหนอะที่ฐานเราอะ ที่ฐานเราอยู่ไหนอ่ะนี่ไงเจอแล้ว อืม หวังว่าตัวนั้นจะไปแล้วนะ แต่อยากได้ดาบเหล็ก ถ้ามันฆ่าแล้วมันหายตัวไปเลยไหม ดูฆ่ากูแล้วกูจะปล่อยมันไว้ง่ายเฮ้ อืมไปละ เชิงมัน จากนั้นเราก็ได้ลิกมันเลยวะ นี่อะไร เมืองใหญ่ จัง เดี๋ยวสร้างบ้านมันก็ทำก่อนแป๊บนึง โอ้ยไม่พอ บักดาแล้วอีด็อกน้อง แม่งไง เบิดคำดีว่าแล้ว อีเวนนะ ไปขุดไป อืมเออลืมอย่างหนึ่งว่ะคนเล่น Minecraft ต้องมีเนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเนี่ยคนเล่น Minecraft อ่ะเนี่ยมือ professional เขาต้องมีเนี่ยดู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 นะดูนะเดี๋ยวดูดูดูเดี๋ยวดูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 เดี๋ยวดูเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ดูเลยเดี๋ยวดูไว้เนี่ยมือ professional ไง เออ เราจะสร้างบ้านตั้งแต่ part แรกเลยนะ อืมไปไปไป อืม เผาเหล็กกันเผาเหล็ก เอ้ยนี่จะหมดละขุดดินไว้ด้วย อืม เดี๋ยว professional ตรงนี้ เนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวสร้างบ้านให้ดูเดี๋ยวจะสร้างบ้านให้ดู นี่นี่นี่โหสร้างบ้านอ่ะคนจริงอย่างนี้นี่ต้องเป็นอย่างนี้นี่ อืม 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 มันโง่ไปดิ นี่ดูดูดูเนี่ยสร้างบ้านของคนจริงจริงกัน คนจริงสร้างอย่างนี้นี่ดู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 อืม บ้านบ้านเล็ก ตัวเอง ไม่พอเราใช้หินเลยเดี๋ยวใช้หินเดี๋ยวดูในบ้านโคตรหรูเลยนะเนี่ยระดับ professional ทุกคนต้องมีนะเนี่ยเดี๋ยวดูดูดู อืมอืม ระดับ professional ทุกคนต้องมีนี่นี่นี่ อืม ดูดู จะให้เด็กคนนี้สอน ดูดูนี่ระดับ professional สร้างกัน เนี่ยเป็นไง เห็นไหมแล้วก็ นี่ไง <laughs> บ้านเสร็จแล้ว มึงใคร ออกไปจากบ้านกู คิดเปลี่ยนฆาตกรรม มาดิ เนี่ย professional ของจริงต้องมาเนี่ยจบคลิปแล้วบ๊ายบาย บาย บุกงูจบคลิปแล้ว บ๊ายบาย ใครดูมาถึงตรงนี้ก็กดไลค์กดติดตามด้วย บ๊ายบาย